วันนี้เป็นวันแรกของการปิดเทอม วัยรุ่น5คนที่เป็นเพื่อนสนิทกันมานาน ได้นัดเจอกันที่บ้านของแจ้ ก่อนวันหยุดยาว แจ้ได้เสนอแผนการเดินป่าในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
เฮ้ย เพื่อนๆครับ กูจะไปเดินป่าเสาร์นี้ มีใครจะไปกับกูบ้าง
น่าสนใจนะ ไปด้วยดิ ไปเดินเผาผลาญไขมันซะหน่อย แล้วจะไปที่ไหนอะ
เขาจันทาราอะ เขาเพิ่งเปิดให้ท่องเที่ยวปีนี้ปีแรกนะเว้ย ไม่มีใครเคยไป เราทีมแรก เออ กูไปด้วย ขี้เกียจอยู่บ้านวะ น่าเบื่อ เอ้ย แล้วพวกมึงที่เหลือ ไปเปล่า ไปด้วยกันดิ
ทุกคนมีความเห็นตรงกันและตกลงกันว่าวันเสาร์เช้าจะมารวมตัวกันที่บ้านแจ้ รุ่งเช้าวันเสาร์วัยรุ่นทั้ง5คนมารวมตัวกันที่บ้านแจ้ครบแล้ว จากนั้นพวกเขาเริ่มออกเดินทางไปยังเขาจันทารา ซึ่งการเดินทางไปยังเขาจันทารานั้นใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงขณะนี้เป็นเวลา 11 โมง ทุกคนได้เดินทางมาถึงเขาจันทาราเป็นที่เรียบร้อย เมื่อทั้ง5คนลงจากรถ พวกเขาอดแปลกใจไม่ได้ ว่าการมาเดินป่าที่เขาจันทาราในวันนี้ ทำไมถึงไม่มีผู้คนมาเลย ซึ่งทั้ง5คนคิดว่า พวกเขาเป็นกลุ่มแรกที่เดินทางมาถึง แต่ละคนได้เตรียมอุปกรณ์เดินป่า น้ำ และเสบียงของตน พวกเขาไม่รอช้า จึงรีบมุ่งหน้าเดินเข้าป่าไปตามเส้นทางที่มีป้ายติดไว้บนต้นไม้การเดินลุยป่าของวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นไปอย่างสนุกสนาน เดินมาได้สักพัก ปั๊มได้เหลือบไปเห็นป้ายป้ายหนึ่ง เขียนว่า บริเวณต้องห้าม
เฮ้ย มันมีบริเวณต้องห้ามด้วยวะ น่าสนใจแฮะ
ไม่ดีมั้ง เขาก็ติดป้ายไว้อยู่ว่าห้ามเข้า
กูว่าลองแหกกฎดูก็น่าสนุกดีออกนะ ไม่มีใครเคยเข้ามา เราจะเป็นทีมแรกเลยนะเว้ย เฮ้ย แต่กูไม่ไปนะ พวกมึงจะไปก็ไป กูว่ามันดูน่ากลัวน่ากลัวนะ
ไปเหอะนะไผ่ เพื่อนไปกันหมดเลยนะ ถือว่าไปดูอะไรแปลกใหม่ละกัน ด้วยความที่ไผ่นั้นมีใจให้กับหลินอยู่แล้ว เขาเลยปฏิเสธไม่ลง เมื่อตกลงกันเสร็จแล้ว พวกเขาได้เดินเข้าไปในบริเวณต้องห้าม แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่า บริเวณต้องห้ามแห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายและสิ่งลึกลับ แม้แต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณเขาลูกนี้ ก็ไม่มีใครกล้าฝืนกฎเข้าไป ในขณะที่วัยรุ่นกลุ่มนี้เดินพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังขึ้น ทั้งห้าคนหยุดเดินและตกใจกับเสียงคำรามนั้น พวกเขาต่างมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นสัตว์ใดปรากฏตัว กูว่ากลับกันเถอะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้แล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัย ทั้งห้าคนเลยตัดสินใจพากันรีบเดินกลับ ในขณะเดินกลับนั้น ไผ่รู้สึกได้ว่า มีคนคอยเดินตามและจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ไผ่หยุดเดินและมองไปรอบๆ ก็ไม่เจอสิ่งใด เมื่อเดินมาสักพักทุกคนคิดได้ว่า ทางนี้คือทางที่พวกเขาเดินมา แต่ทำไมเดินมาสักพักแล้วกลับไม่เจอทางออก พวกเขาต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัย ไผ่จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อจะติดต่อหาคนภายนอก แต่โทรศัพท์นั้นก็ไม่มีสัญญาณ
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลยวะ ของใครมีสัญญาณบ้างวะ นี่เรามานี่เราไม่ได้บอกใครเลยนะ
ทุกคนต่างหยิบโทรศัพท์มือถือของตนเองขึ้นมา แต่ก็ไม่มีใครมีสัญญาณเช่นกัน วัยรุ่นทั้งห้าคนต่างไม่ย่อท้อที่จะเดินหาทางออกต่อไป พระอาทิตย์ค่อยๆตก ฟ้าค่อยๆมืด สุดท้ายทั้งห้าคนก็ต้องจำใจนอนค้างในป่าแห่งนี้ ตกดึกด้วยความเหนื่อยล้าจึงทำให้หลินและแจนงีบหลับไป จู่ๆปั๊มก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา จึงบอกเพื่อนๆที่ยังไม่หลับ ว่าตนจะไปทำธุระส่วนตัวหลังต้นไม้ใกล้ๆนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนของปั๊มดังขึ้น
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เสียงร้องของปั๊มดังให้ช่วยอยู่หลายครั้ง ไผ่และแจ้จึงรีบเปิดไฟมือถือ วิ่งตรงไปบริเวณที่ปั๊มทำธุระ เมื่อไปถึงกลับไม่เจอปั๊ม ส่วนลินและแจนนั้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา นั่งตัวสั่นและทำอะไรไม่ถูก ไผ่และแจ้รีบวิ่งกลับมาบริเวณจุดที่พัก ทั้งสี่คนนั่งเกาะกลุ่มกันด้วยความหวาดกลัว ผ่านไป5 นาที ไผ่ตัดสินใจว่าจะไปเดินตามหาปั๊ม แจ้เลยอาสาจะไปด้วย ส่วนลินและแจนก็ไม่มีใครกล้านั่งรออยู่ จึงตัดสินใจต้องเดินไปด้วยกันทั้งหมด พวกเขาทั้งสี่คนใช้แสงไฟจากมือถือเดินตามหาปั๊ม ทันใดนั้นแสงสว่างจากมือถือได้ส่องไปเจอคราบเลือด ตลอดเส้นทาง เต็มไปด้วยคราบเลือด ทำให้ทั้งสี่คนไม่กล้าที่จะเดินตามหาปั๊มต่อ ไผ่ได้ส่องไฟไปทางพุ่มไม้ กลับเห็นเป็นแขนของคนข้างหนึ่ง ทันใดนั้น ไผ่จึงรีบบอกให้ทุกคนหาต้นไม้ที่ปีนได้ แล้วรีบปีนขึ้นต้นไม้ให้เร็วที่สุด ตอนนี้ยังเหลือแค่แจนที่ปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้ แจ้ดึงมือกูขึ้นไปหน่อย กูปีนขึ้นไม่ได้ ต้นไม้มันลื่นมากเลย
เร็ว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 
ในขณะที่แจนกำลังยื่นมือให้แจ้ช่วยดึงตัวขึ้นนั้น ทันใดนั้นก็มีเสือขนาดใหญ่วิ่งกระโจมเข้ามาอย่างรวดเร็ว งับที่ลำตัวและคาบร่างของแจนวิ่งเข้าไปในที่มืด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือของแจนดังสนั่นลั่นป่า เพื่อนๆที่เหลือก็ไม่มีใครช่วยแจนไว้ได้ จากนั้นเสียงตะโกนให้ช่วยของแจนก็เงียบหายไป สามคนที่ปีนขึ้นต้นไม้ทัน ไม่มีใครกล้าส่งเสียงดัง ตอนนี้ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแค่แสงไฟจากมือถือที่สั่นไหวในมือของไผ่ ไผ่พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ
พวกเราต้องอยู่นิ่งๆ รอจนกว่าจะเช้า แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาทางออกจากที่นี่กัน
หลินได้แต่พยักหน้า แม้เธอจะกลัว แต่เธอก็พยายามควบคุมสติอารมณ์ สายตาของทั้งสามคนก็จับจ้องไปที่ความมืดข้างล่างอยู่ตลอดเวลา เวลาผ่านไปสักพัก เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ เสียงฝีเท้าที่เดินเหยียบใบไม้ ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไผ่จึงรีบปิดแสงไฟมือถือลง ด้วยความมืดนั้นทำให้ทั้งสามคนมองอะไรไม่เห็น แต่ทั้งสามคนกลับรู้สึกได้ว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินวนอยู่รอบๆต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ไม่ไปไหน ผ่านไปสักพัก เสียงฝีเท้านั้นเงียบหายไป ไผ่จึงตัดสินใจค่อยๆหยิบโทรศัพท์มือถือและส่องไฟลงไปใต้ต้นไม้อีกครั้ง แต่ก็ไม่พบอะไร เสียงถอนหายใจของแจ้เป็นไปอย่างสิ้นหวัง ทันใดนั้นมีเสียงคำรามดังขึ้น แสงไฟจากมือถือของไผ่ทำให้เห็นร่างผู้หญิงเปลือยกายคนหนึ่งเดินออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ เธอมองขึ้นมาบนต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ ด้วยสีตาที่แดงก่ำ ใบหน้าและลำตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด สายตาของเธอจ้องมองหน้าไผ่ด้วยความโมโหและหิวโหย ทันใดนั้น ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มบิดตัวไปมาอย่างผิดธรรมชาติ ไม่นานนัก เธอก็ค่อยๆกลายร่างเป็นเสือขนาดใหญ่ เสือตนนั้นเดินวนไปวนมาอยู่บริเวณต้นไม้ที่พวกเขาอยู่สักพัก ก่อนที่จะเดินหายตัวไปในความมืด ทั้งสามคนต่างหายใจไม่ทั่วท้อง มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง
เฮ้ย พวกเราเห็นเหมือนกันใช่ไหม
นั่นมันคือเสือสมิงใช่ไหม สายตาของทั้งสามคนได้แต่จับจ้องไปยังทิศทางที่เสือปริศนาตนนั้นเดินหายไป และหวังว่ามันจะไม่กลับมาอีก แต่ในใจลึกๆ พวกเขารู้ดีว่า นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งลึกลับที่รออยู่ในป่าแห่งนี้ พวกเขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะจบลงอย่างไร มีเพียงความหวังว่าพรุ่งนี้จะมาถึงโดยเร็ว เมื่อฟ้าเริ่มสว่าง ทุกคนรีบลงจากต้นไม้และช่วยกันหาทางออกอีกครั้ง ขณะที่เดินหาทางออก ทั้งสามคนต่างเห็นคราบเลือดตลอดเส้นทาง แต่กลับไม่พบร่างของเพื่อนๆเลย เวลาผ่านไปสักพัก ในขณะที่ทั้งสามคนเดินอยู่ พวกเขารู้สึกได้ว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างมีการเปลี่ยนแปลงไป ทั้งสามคนเดินมาถึงบริเวณที่มีซากปรักหักพัง ซึ่งบริเวณนี้มีวิหารโบราณที่ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆ ที่นี่น่าจะเป็นสถานที่สำคัญบางอย่างหรือเปล่า เราเข้าไปข้างในกันเถอะ ทั้งสามคนไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปในวิหารโบราณ ซึ่งในวิหารโบราณนี้มีการเขียนลายลักษณ์อักษรไว้ในบริเวณผนังวิหาร ไผ่มองไปรอบๆวิหารได้เจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังนั่งจำศีลภาวนาอยู่ ทั้งสามคนจึงรีบเข้าไปขอความช่วยเหลือ
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ ช่วยพวกเราด้วยนะครับ พวกเราหลงเข้ามาในป่านี้ เราหาทางออกไม่ได้ครับ
พวกเราอยากกลับบ้านแล้วค่ะหลวงพ่อ ป่านี้มันน่ากลัวเหลือเกิน
พวกเอ็งก็เห็นป้ายอยู่แล้วนี่ ทำไมยังจะพากันเข้ามาอีกล่ะ พวกเราผิดไปแล้วครับหลวงพ่อ ช่วยพวกเราออกจากป่านี้ด้วยนะครับ ผมกลัวแล้ว
หลวงพ่อคะ ในป่านี้มีเสือสมิงด้วยใช่ไหมคะ มันฆ่าเพื่อนพวกเราไปสองคน เมื่อหลวงพ่อได้ยินที่หลินพูด หลวงพ่อก็ไม่พูดอะไรต่อ แต่กลับยื่นหินมาให้ไผ่3ก้อน และบอกให้ทุกคนถือไว้คนละ1ก้อน
อ่ะ เอาไป ถือไว้เดินไปตามสัญลักษณ์ แล้วไม่ต้องหันหลังกลับมานะ
ทั้งสามคนรีบกลับลาหลวงพ่อ และออกเดินทางไปตามเส้นทางที่มีสัญลักษณ์ตามที่หลวงพ่อได้บอกไว้
ตั้งแต่เราเดินออกจากวิหาร ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงคำรามอะไรเลยแฮะ สงสัยหินนี้จะช่วยเราได้จริงๆ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ในขณะที่เดินอยู่ ทั้งสามคนรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศอีกครั้ง พวกเขารีบเร่งฝีเท้าและเดินไปตามสัญลักษณ์ที่หลวงพ่อบอกไว้ ในที่สุดพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เจอกับทางออกแล้ว หลังออกจากป่าได้ ความรู้สึกและเหตุการณ์ที่พวกเขาทั้งสามคนได้เจอทำให้พวกเขาไม่กล้าเดินป่าอีกเลย แม้พวกเขาจะรอดชีวิตกลับมาได้ แต่ความทรงจำอันเจ็บปวดจากการสูญเสียเพื่อนรักอย่างปั๊มและแจนไป ยังคงหลอกหลอนพวกเขาไปตลอด ความหวาดกลัวและความสูญเสียกลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันจางหาย ตั้งแต่เหตุการณ์นั้น เขาจันทาราก็ถูกปิดไว้ ไม่เปิดให้ใครเข้าอีกเลย แม้แต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณเขาลูกนี้ ตกดึกทีไรก็ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ชาวบ้านต่างเล่าขานกันว่า เสียงคำรามยังคงดังอยู่ในคืนที่ลมพัดแรง